และถ้าใครรอท่าทีของรัฐบาลหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นรัฐบาลเดิมหรือรัฐบาลใหม่เดี๋ยวเขาจะอธิบายเรื่องนี้ว่าท่าทีกับเขมรเป็นไงเดี๋ยวรอช่วงหน้าเชิญต่อที่หน้าจอทีวีเหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้พี่อ้อมหมอปลาจำได้ไหมแต่นี่คือพี่อ้อไพรัตน์เมื่อวานแกไปเนินสามห้าศูนย์ไปปราสาทตาควายไปทำไมพาทีมขึ้นไปช่วยทำถนนจากนั้นพอทำถนนด้วยนะแกก็เดินวนๆๆดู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 สถานที่ด้วยพอเดินดูมาดูไปรู้เลยว่าตาย
ครับ อืม ครับ เออ ครับ โอ้โฮ
ตายตายแปลความหมายแปลความหมายแปลว่าก่อนหน้าที่เราจะสถาปนาพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ปราสาทตาควายได้นี่คือใบไม้ร่วงของคนฝั่งนั้นจริง
อืม
ปราสาทตาควายพี่น้องครับ อย่าออกนอกเส้นทาง กินยางแรงไงพี่น้องไงมันอยู่หนีได้มึงบ่ต้องไปใช้ได้ โอ้ผมคอแข็งพี่น้องไง ขอไปเด้อ โอ้บ่ไหวพี่น้อง เหม็นครับ ข่อยมีสัมผัส โอ้พี่น้อง โอ้ผมคอเรือติดตอกติดดองครับ ของแท้นะนายพลนะ โคตรของแท้เลยครับ แรงกว่าหน้าผาอีกครับ
เอาปลาตัวจริงมาดูนึกว่าสูเจอผี
โอ้ใช่
เออ
ก็อ้วกซะขนาดนี้
ครับ
แต่ที่อ้วกแตกอ้วกแตนอ้วกของจริงอันนี้ไม่ใช่เจอผีใดๆแต่กลิ่นมันคลุ้งกระจายเข้ามาที่จมูกนาสิกปอดเข้าไปอยู่ข้างในรู้ได้เลยว่าเนี่ยใช่อันนี้ก็ใช่อันนั้นก็ใช่แปลง่ายๆว่าตอนที่ทหารไทยบุกสถาปนาฝั่งนู้นใบไม้ร่วงกันกาวรูดเลยนอกจากไม่เห็นแต่กลิ่นมายังไม่พอเสื้อผ้าหมวกข้าวของเครื่องใช้ของใบไม้ร่วง
อืม อืม
อืม
ที่ว่านี้ก็อยู่เต็มพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับนี่คือท่าทีนี่คือบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่ของเนินสามห้าศูนย์กับปราสาทตาควายถนนกำลังขึ้นไปครับ
อืม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากการซ่องสุมกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์แล้ว ล่าสุดเนี่ยทหารเขมรควงปืนอาก้าออกเดินลาดตระเวน แล้วก็ขิงใส่ประเทศไทยบอกว่ารอบนี้ การเดินลาดตระเวนเนี่ยไม่ได้ลำบากเหมือนคราวก่อน เพราะว่าสร้างถนนใหม่ไฉไลกว่าเดิมครับ แน่ด้วยนะครับ เพราะว่าอาวุธครบมือเลย แต่งตัวเต็มยศตั้งแต่หัวจรดเท้า รอบนี้ไม่ได้เป็นพลเกิบอีแตะแล้วนะ คอมแบทมีใส่ครบทุกนายนะครับ แล้วก็ปืนประจำกายครบทุกกระบอกด้วยเช่นเดียวกัน เดินเรียงหน้ากันมา สี่นายสะพายปืนอาก้าลาดตระเวนบนถนน ยังเป็นถนนดินแดงอยู่นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าลักษณะเนี่ยเหมือนมีการไถแล้วก็อัดให้มันแน่นกว่าเดิม
ว่ากลุยทางเหรอเนี่ย
มันจะ ใช่ น่าจะเตรียมความพร้อมสำหรับเอาพวกอาวุธยุทโธปกรณ์หนักๆเนี่ย้เข้ามา
โอ
พื้นที่นี้ตามรายงานระบุนะครับว่าอยู่ในจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา แล้วก็ลาดตระเวนเนี่ยพร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอเผยแพร่ในโลกออนไลน์เขียนข้อความสั้นๆบอกว่าไม่เหนื่อยเหมือนทุกครั้ง เพราะว่าถนนเนี่ยเพิ่งจะตัดใหม่เอาไปให้ถึงชายแดนเลยฮะ
แสดงว่าถางป่าทั้งหมดเลยนะ
ต้องตัดไม้ใช่ไหม
ไม่เหลือแล้ว
กลุยเพื่อจะไปต่อไปต่อผมว่าไอ้หลักเขตเนี่ย
เออ โอ้โห
เผลอๆเดี๋ยวจะโดนถอด
พอมีถนนเมื่อไหร่เดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะสร้างอะไรมันจะเร็วกว่าเดิมอีกฮะ
และอุปกรณ์อาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายมันจะไปสู่ชายแดนอ่ะ
ค่ะ
อืม
ง่ายดายมากยิ่งขึ้นอันนี้คือสิ่งที่สร้างความไม่สบายใจให้นะครับเหตุการณ์ต่อไปนี้นี่ก็เขมรเหมือนกันฝึกจรยุทธ์หมอบหมอบมุดมุดผุบผุบโผโผแต่โชว์ท้าทายประเทศไทยครับ
ครับ
อ่างได้ปะ
อะไรเหรอ
ไอ้รถมอเตอร์ไซค์นี่คือจริงๆเขาต้องมีบันไดปีนขึ้นมาเอาแต่ขาน่าจะถึงอยู่
อืม
อย่างเท่เลยอะ
ครับ
และไอ้หม้อตาไส้หางวันก่อนหายไปไหนแล้วอะ
เออเอ้ยอันนี้ของใหม่
อันนี้คือทหารโชว์
มันดูทรงวิบากนะ
ไอ้ทหารจริงอ่ะมอเตอร์ไซค์ห้าง
เออ
ล้อหลังจะแซงล้อหน้า
อันนี้ทหารคอนเทนต์เนาะ
อันนี้คอนเทนต์แน่นอนทำตัวเป็นแลมโบ้หมอบหมอบมุดมุดที่สุดแล้วโชว์ฮะ
ครับ
ดูหนัง
ตั้งใจจะโชว์และท้าทายว่าถ้าหากเจอกันครั้งใหม่
อืม
โอ้โหตีลังกาด้วย
พูดอีกแล้ว พูดอีกแล้ว
ค่ะ
เจอครั้งใหม่รับรองว่าไฉไล
อืม
กว่าเดิมเพิ่มเติมคือความดุดันฮะเดี๋ยวจะทำให้สะเทือนขวัญบิดมอเตอร์ไซค์ไปเผชิญหน้ากลายเป็นว่าอ่ะคอนเทนต์จ้ะ
จ้ะ
สรุปเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าทหารจริงๆเนี่ยเขาอยู่ที่ชายแดนอยู่ชายแดนแล้วเขาเกณฑ์จนทุกเพศทุกวัยเกณฑ์หนักขนาดไหน ฟันเหล็กคุณยังใส่อยู่ไหม เกณฑ์เด็ก
เออ
ที่ใส่ฟันเหล็ก
ฟันเหล็ก
ยังจัดฟันไม่เสร็จเออ
ใช่มาเป็นทหารเกณฑ์เรียบร้อยแล้วครับสารเขา
โอ้เด็กจังลูก
เดี๋ยวนะ
สงสาร
อายุ
เอ้ย
จริง
ขนาดเนี้ยเขาแจกปืนแล้วเหรอพี่ต้น
สงสารเขา เกณฑ์ทหารเลยฮะ
โอ้
โอ้โห
ต้องจากอกพ่ออกแม่มาเนี่ย
เกณฑ์ทหาร ฝึกเรียบร้อยเลยเกณฑ์ทหารเรียบร้อยเลยยังใส่ฟันเหล็กอยู่เลยนี่เท่ากับเด็กใส่ฟันเหล็กก็ยังต้องเป็นเกณฑ์ทหารเพราะว่าเกณฑ์คนทุกเพศทุกวัยไปชายแดนครับ
อืม อืม
ไม่เข้าใจหรอกนะคะกับสิ่งที่เขาทำคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจมากยิ่งขึ้นไปอีกถ้าเจอเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานนี้เขามีการพาคณะ เอ โอ ที ลงพื้นที่คือถ้าเป็นชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของทางฝั่งนั้นนะเขาเรียกว่า ซี แม็ก ใช่ไหมเดินเดินกันอยู่ปุ๊บอู้ เท้าไปเหยียบอะไรบางอย่างดูสิรองเท้าไหม้เลยนี่แหละเกิดจากสิ่งที่ไทยยิงเข้ามาค่ะ
សុំសុំសុំ
នៅនៅនៅនេះ
យកមកលើចោលបាទ
យើងយកទឹកមកចាក់លុតមក
បាទនេះគឺគ្រោះថ្នាក់បំផុតគឺអញ្ចឹងនៅតំបន់ហ្នឹងក៏ខ្ញុំបានជំរាបជូនថាវាផលប៉ះពាល់ខ្លាំងគឺ ดับเบิลยู พี ហ្នឹងហើយនឹងក៏បែកចោល
Very dangerous because there are a lot
អញ្ចឹងសូមឲ្យនេះ
So the chemical reaction chemical reaction is not like the uh, burn fusion.
ទៅអាហ្នឹងម្សៅវាស្អិតមកដល់កណាវាប៉ះឆេះហើយយើងបេះវាចេញវានៅជាប់នឹងស្បែកនោះនេះម្សៅ
So the element is a tar like uh, element that uh, it's not easy.
เกิบไหม้เลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
รองเท้าทหารเนี่ยไหม้เลย
ฉีเคอะดูไม่ทันขอฉีเคอะดูใหม่
โอเคงั้นฉีเคอะตั้งใจฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีการเดินดาหน้ากันมาระหว่างคณะ
เออ
เอ โอ ที ที่มาแล้วมาอีกมาต่อเรากับว่ามาลงหลักปักฐานมีลูกมีเมียอยู่หมู่บ้านที่ตรงนี้
มาไวมาถี่
ครับ
มาตลอดเลยกับคณะ ซี แม็ก ค่ะคุณผู้ชมคณะ
อืม
ซี แม็ก ที่มักจะมีการมาสร้างเรื่องให้ เอ โอ ที ฟังเสมอไม่ว่าจะไปจุดไหนสร้างเรื่องให้
ครับ
เอ โอ ที พยักพเยิดหน้าได้แล้วครั้งนี้ตอนเดินมาไม่รู้ว่านายไหนเดินไปเดินมาอยู่ตะโกนขึ้นมาว่า อุ๊ยเหยียบอะไรก็ไม่รู้แล้วควันก็ขึ้นรองเท้า
โอ้โฮ
เอ โอที หันหน้ากลับมาปั๊บเจอ ซี แม็ก หนึ่งนายรองเท้าไหม้แล้ว
โอ้โฮ
ว่า
เท่ากับว่าตอนที่เดินด้วยกัน เอ โอ ที ไม่เห็นนะคะพี่ๆจนมีเสียงตะโกนขึ้นมา
อา
เอ โอ ที ถึงได้หันมามองรองเท้าก็คือไหม้แล้ว นึกภาพออกยัง
เออนึกออกเลยฮะ
เออคือถ้ามันเดินกันมาเป็นแผงอะแล้วจู่ๆเกิดไหม้คาตาจะเข้าใจได้
เออ ๆๆ อ๋อคือพี่กิ๊งจะบอกว่าจัดฉาก
ใช่สิ
บ้าใครจะไปพูดอย่างนั้นล่ะพี่บอล
อ้าว
โอ้
ก็เขาไม่ <chuckles>
ใครจะไปกล้า
ไอ้ตอนมันไหม้ เอ โอ ที ไม่เห็นไง
ก็ไม่เห็นไง
หันมาปุ๊บคือควันขึ้นแล้ว
พี่กิ้งจะไปกล้าพูดยังไงล่ะว่าเขมรการละครน่ะใครจะไปกล้าใช้คำนั้นใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆค่ะว่าไทม์ไลน์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นแบบนี้แล้วเขาก็เรียกคณะ
เออ
เอ โอ ที มาดูบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาเหยียบแล้วรองเท้ามันไฟลุกไหม้เนี่ย
โดนอะไรมา
ฟอสฟอรัสที่ไทยยิงใส่เข้าไปค่ะ
ฮะ
ยังใช้คำนี้อยู่อีกเหรอ
ใช่
ไอ้บอมฟอสฟอรัสอะไรเนี่ยเหรอ
เออ White Phosphorus
ใช่
อาวุธเคมีที่ทั่วโลกเขาห้ามใช้
ใช่ค่ะ คุณพูดอีกก็ถูกอีกแต่ว่าไอ้ในพื้นที่ทุ่งกว้างโล่งอยู่ตรงนี้มันมีแค่จุดนี้จุดเดียวคือจุดที่คณะ
โอ้โฮ เออ
เอ โอ ที เดินผ่านไปแล้วมองไม่เห็นอะไรแต่ว่าคณะ ซี แม็ก เข้าไปเหยียบจนควันมันลุกขึ้นมาค่ะแล้วเขาก็เลยเอาน้ำเนี่ยมาลองราดดูอู้มันก็ดับไฟได้อยู่เหมือนกันนะ
อืม เหรอ?
เลยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเอามาตอนไหนรู้อีกทีก็คือโวยวายขึ้นมาว่ารองเท้าเนี่ยไปเหยียบจนไฟไหม้แล้ว
โอ้โฮ
อืม
เออ จึ้ง จึ้งมาก
เข้าใจไหมฉีเคอะ
จึ้ง <chuckles>
เอ โอ ที กินแปะกล้วยเยอะๆนะ
เออ
เออ
อย่าไปหลงกลตามแบบนี้นะ
และ
มั่นใจ
อย่าได้คาดหวังว่าพล็อตเรื่องแบบนี้จะไปอยู่ในอวตารภาคต่อไปเขาไม่กล้าแม้แต่จะคิดเลยอ่ะ
เออ พี่ต้นคิดว่า เอ โอ ที เขาจะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ?
ก็ไม่ได้คิดไงแต่ใจคอไม่ดีเฮ้ยเวลามันกล่อมบ่อยๆอ่ะ
เออคือ <chuckles> ไม่แต่
เฮ้ยเคิร์ฟนะเว้ย
เอเอ โอ ที เขาเป็นทูตทหาร เขามีความรู้ว่าอาวุธแต่ละประเภทเป็นยังไง ถ้าจะกล่าวหาว่าเป็นฟอสฟอรัสเนี่ย มันไม่ใช่อยู่แล้วอะ ฟอสฟอรัสที่ไหนทิ้งไปปุ๊บแล้วมันจะอยู่ข้ามเดือนข้ามปี
อยากถอดใจ เอ โอที ว่ารู้สึกสมเพชขนาดไหน
เขาคงคิด
ไม่แต่เขาต้องยืนโจทย์หน้าที่เขาคือยืนโจทย์
ก็
ถึงได้
เออ
ด้วยความเกรงใจ
สงสัยไงว่าบ้านเขาว่าอยู่ริมชายแดนหรือเปล่า
ครับ
เรียกปุ๊บมาปั๊บรวมพลกันได้เร็วเหลือเกินค่ะ
อ้าวเข้าใจท่าน
เออ